大家好สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของเราซือ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราซือกิ่งอีกแล้วในคาบเรียนวิชาภาษาจีน ก่อนอื่นเลยขอถามก่อนว่าหยิบหนังสือขึ้นมาหรือยังคะ หนังสือภาษาจีนหยิบขึ้นมาหรือยัง ถ้ายังไม่หยิบนะคะ กด stop วิดีโอไว้ก่อนแล้วไปหยิบหนังสือกับดินสอมาเลยค่ะ อ่า ไปหยิบมาเลยค่ะเด็กๆ อ่าโอเค วันนี้นะคะสิ่งที่เราจะเรียนคือคำศัพท์ในบทที่สองนะคะ และบทสนทนาทั้งหมดเลย ว่าอ่านว่าอะไรและแปลว่าอะไรนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนบทสนทนาเนี่ย เราก็จะต้องรู้คำศัพท์นะคะของบทสนทนานี้ก่อน เพราะฉะนั้นให้หนูเปิดหนังสือไปหน้าที่สิบสองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกออกเสียงพร้อมกันนะคะ อ่ะเปิดหนังสือไปหน้าที่สิบสองหนูจะเห็นคำศัพท์คำว่าเชิงสือเชิงสือนี่ก็คือคำศัพท์ใหม่นะคะ มีทั้งหมดกี่คำอ่าเดี๋ยวหนูนับ หนูนับหน่อยว่ามีกี่คำอีอ้อซาน อ่าต่อไปซื่ออูเลี่ยวชีปา มีทั้งหมดกี่คำคะ ปาคือกี่คำปา ปาในภาษาจีนคือแปดนั่นเอง มีทั้งหมดแปดคำ ให้เรามาดูกันแต่ละคำ คำที่หนึ่งแปลว่าใหญ่ โอเค เด็กๆทุกคนอ่านภาษาไทยออก แปลว่าใหญ่ แต่ในตัวพินอินตรงนี้อ่านว่าอะไรคะ ตัวพินอิน อ่าเดี๋ยวดูไปทีละตัว ข้อนี้นะคะก็คือ พยัญชนะ เตอ บวกสระ อา เสียงที่สี่คือเสียงโท เตอ อาตา เราก็นับเสียงสี่ตา ตา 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 ถูกต้อง คำนี้ อ่านว่า ตา แปลว่า ใหญ่ โอเค ตา แปลว่าใหญ่นะคะ ต่อไปดูคำศัพท์คำที่สองเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีสีแดงคือสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ภาษาจีนเราจะอ่านว่าอะไร เรามาดูกันก่อน คำนี้นะคะเกิดจากพยัญชนะชื่อ บวกกับสระอาว เสียงที่ สาม และคำด้านหลังพยัญชนะมัว บวกสระเอยเสียงที่ สอง อ่านว่า ชาวอะไรคะ มัวเอยเมยเสียงที่สอง ชาว เหมยถูกต้องชาวเหมยแปลว่าสตรอเบอรี่นะคะ ต่อไปคำศัพท์คำที่สาม คำศัพท์คำที่สามเกิดจากพยัญชนะ ซี บวกสระ เอียว ซีเอียวเซียว อ่ะเสียงที่สาม อ่ะเราชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว เสียงที่หนึ่งก็จะเป็นเซียว เสียว เสียงที่สามคือ เสี่ยวเสียงที่สี่คือเซี่ยว คำนี้อยู่ในเสียงที่สามจะอ่านออกเสียงว่า เสี่ยวนั่นเองเสี่ยวแปลว่า เล็กถูกต้อง ต่อไป ข้อที่สี่สระอัว อ่ะสระอัวเตออัว ตัวถูกต้องไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรลูกเพราะว่าตรงนี้นะคะคือเสียงที่หนึ่งเตออัวตัวนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะอ่ะตัวแปลว่า มาก ต่อไปข้อที่ห้าคือ ซือ อาว ซาวเสียงที่สามอ่านเป็น ชาวเฉา เฉานะคะเฉาเสาเฉานะคะแปลว่าน้อย เฉาแปลว่าน้อย ต่อไปข้อที่หก ชื่ออาง ช้างแต่เสียงที่สองอ่ะเราได้เสียงแรกแล้วช้าง ฉางนะคะ ตัวนี้อ่านว่าฉางแปลว่า ยาว ต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดคือ เตอ อวนตวนไม้เอกตวนแปลว่า สั้นนะคะ เตออวนตวนวรรณยุกต์เอกนะคะตวนแปลว่าสั้น ต่อไปอันนี้คือ เทอโอโท จัตวา โถ ต่อไปอันนี้คือเสียงที่ห้า โถฝะ เราซื้อบอกแล้วถ้าเสียงที่ห้าให้ออกเสียงเป็นครึ่งหนึ่งของเสียงที่หนึ่งนะคะโถฝะ โถฝะแปลว่าผมนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทวนกันดู คำศัพท์นะคะเดี๋ยวอ่านออกเสียงไปพร้อมกันนะ ต้า ใหญ่ เฉาเหมย สตรอเบอรี่ เสี่ยว เล็ก ตัว มาก ชาว น้อย ต่อไป ฉาง ยาว ตวน สั้น โถฝะ ผม ถูกต้อง ทีนี้พอเรารู้คำศัพท์ทั้งแปดคำแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถไปแปลบทสนทนาได้นะคะ ให้เราเปิดกลับมาในหน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่เก้านะคะ อ่า หน้าที่เก้าเขาให้บทสนทนามาสอง สองอันก่อน สอง สองอันนะคะ เรามาดูอันแรกก่อน ข้อนี้ในอ่านออกเสียงซิ อ่านออกเสียงตามนะคะ ซีกวาต้า อีกครั้งหนึ่ง ซีกวาต้า ชาวเหมยเสี่ยว ชาวเหมยเสี่ยว เรารู้คำศัพท์หมดทุกคำ เพราะฉะนั้น ซีกวาต้า ชาวเหมยเสี่ยว จะแปลว่าอะไรคะ ซีกวาแปลว่าแตงโม ต้าแปลว่าใหญ่ ชาวเหมย ตัวนี้แปลว่า สตรอเบอรี่ ส่วนคำว่าเสี่ยว แปลว่าเล็ก ซีกวาต้าก็จะแปลว่า แตงโมเป็นยังไงคะ มีขนาดที่ อ่า แตงโมใหญ่ เดี๋ยวขอเปลี่ยน รูปแบบปากกานิดนึงนะคะ ให้หนูเขียนตามได้เลยนะ อ่า แตงโมใหญ่ ชาวเหมยเสี่ยว แปลว่าอะไร ชาวเหมย สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ มัน มันเป็นยังไงคะตอนนี้ มันเล็ก ถูกต้อง อ่า ซีกวาต้า ชาวเหมยเสี่ยว แตงโมใหญ่ สตรอเบอรี่เล็ก อ่า เราได้คำนี้คำเปรียบเทียบสองคำคือ ใหญ่กับเล็กนะคะ เรามาดูข้อถัดไป อ่า มีคำศัพท์มาสองคำ ซึ่งคำนี้อ่านว่าตัว คำนี้อ่านว่า ชาว ซึ่งตัวแปลว่า ตัวแปลว่ายังไง แบบมี มียังไง มีเยอะนะคะ หรือว่ามากนั่นเอง ส่วนชาว ชาวก็คือตรงกันข้าม มากกับน้อย ทีนี้เรามาดูคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวอ่านพร้อมกัน 学生多学生多老师少老师少学生多แปลว่ายังไงคะ อ่า นักเรียน นักเรียนเนี่ยเยอะ คุณครูอ่ะน้อย นักเรียนมาก คุณครูน้อย แบบนี้นะคะ เพราะอะไรที่บทนี้เราซื้อไม่เขียนทับศัพท์ให้ เพราะอยากจะให้เด็กๆได้ฝึกผันตัวอักษรนะคะ ขืนว่าถ้าเราซื้อเขียนตัวทับศัพท์ให้เนี่ย หนูก็จะจำแต่ตัวทับศัพท์โดยที่ไม่ได้ฝึกผันตัวอักษรด้วยตัวเองนะคะ นักเรียนมาก คุณครูเนี่ยเป็นยังไงเอ่ย น้อยนะคะ เพราะว่าดูสิจำนวนเด็กๆตั้งกี่คน สี่คนเนี่ย คุณครูมีแค่คนเดียวเองนะคะ เดี๋ยวเราอ่านออกเสียงพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งในข้อนี้ ซีกวาต้า ชาวเหมยเสี่ยว 学生多老师少โอเค เยี่ยมมาก สุดๆ เยี่ยมสุดๆ ไปเลย อ่ะ ต่อไปหน้าที่สิบค่ะ มีคำว่า คำว่าอะไรเอ่ย คำว่าฉางและคำว่าตวน ฉางแปลว่าอะไรคะ ฉางแปลว่าอะไร กระโปรงมันเป็นยังไงอยู่ตอนนี้ ฉางแปลว่า ยาว ยาวก็จะตรงข้ามกับคำว่า สั้นนั่นเอง เก่งมาก ฉุนจือ ฉุนจือ แปลว่ากระโปรง คู่จือคือ อุ้ย ยาวไป คู่จื่อคืออะไรคะ คู่จื่อคือกางเกงฉุนจื่อคือกระโปรง ทีนี้เขาให้โจทย์ของเรามาว่าฉุนจื่อฉาง อ่ะออกเสียงตามเราซื้อฉุนจื่อฉาง คู่จื่อต่วน คู่จื่อต่วนทีนี้เรามาแปลทีละข้อทีละแบบนี้นะคะฉุนจื่อฉางกระโปรงมันเป็นยังไงอยู่ลูกตอนนี้ กระโปรงยาวนะคะ กระโปรงยาว คู่จื่อต่วนแล้วกางเกงเป็นยังไงยาวก็ต้องตรงข้ามกับคำว่า สั้นนะคะกางเกงเป็นยังไง กางเกงเนี่ย สั้นนะคะฉุนจื่อฉางคู่จื่อต่วนกระโปรงยาวกางเกงสั้นนะคะ ต่อไปเรามาดูในด้านล่างด้านล่างกันบ้าง อ่า จะเพิ่มคำศัพท์มาอีกแล้วนะคะ อ่ะข้อนี้นะคะมีคำศัพท์ก็คือต้าและเสี่ยวคือใหญ่กับ ใหญ่กับอะไร ใหญ่กับเล็กถูกต้องทีนี้เขาบอกว่าเจียเจียเตอผิงกัวต้า เจียเจียคือคนในครอบครัวเจียเจียคือพี่พี่อะไรพี่สาวหรือพี่ชาย พี่สาวนะคะเก่งมากเพราะในรูปเขาเป็นเด็กผู้หญิงนี่ไง นะคะ อ่ะเจียเจียเตอผิงกัวต้า ผิงกัวคือแอปเปิลเจียเจียคือพี่สาวต้าแปลว่าใหญ่ข้อนี้จะแปลได้ว่า เจียเจียเตอผิงกัวต้า แอปเปิลของพี่สาวเนี่ยเป็นยังไง ใหญ่นะคะเก่งมาก แอปเปิลพี่สาวใหญ่ ต่อไป我的苹果小我的苹果小我ตัวนี้นะคะแปลว่าฉัน ฉันยังไงเอ่ย苹果แอปเปิลเหมือนกันแต่ว่าแอปเปิลของของฉันเนี่ยเป็นยังไงคะ เล็กนะคะ อ่าแอปเปิล ฉันเล็ก 姐姐的苹果大，我的苹果小 อ่ะแอปเปิลพี่สาวใหญ่แอปเปิลฉันเล็กนะคะ ต่อไป ดูหน้าที่สิบเอ็ดค่ะ เหมือนเดิม เปลี่ยนแค่คำศัพท์นะคะ ยังเป็นประโยคเหมือนเดิม แต่แค่เปลี่ยนคำศัพท์นิดเดียว อ่ะ อุ้ยคำศัพท์ในข้อนี้นะคะ คือคำศัพท์คำว่า ตัวและชาว ตัวแปลว่ามาก มากก็จะตรงข้ามกับคำว่า น้อยนะคะ ทีนี้ในรูปของเขาคือ ชาวเหมย ชาวเหมยเหมือนกัน แต่หนูดูปริมาณนะคะ อ่ะ คนนี้เขาบอกว่า 我的小梅ตัว 我的小梅ตัวแปลว่าอะไร สตรอเบอรี่ของฉันเป็นยังไง อ่า สตรอเบอรี่ของของฉันเป็น ของฉันมีแบบไหนคะ อ่า สตรอเบอรี่ของฉัน มากนะคะ ต่อไป 弟弟的小梅小弟弟คือน้อง ชายนะคะ ต่อไปก็เป็น สตรอเบอรี่ ของ น้องชาย เนี่ยเป็นยังไงคะ น้อยนะคะ อ่า สตรอเบอรี่ของ我的小梅多弟弟的小梅少สตรอเบอรี่ของฉันมาก สตรอเบอรี่ของน้องชายเนี่ย น้อย ต่อไปเรามาดู สุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายแล้ว ฉางกับตวน ฉางคือยังไงคะ ดูลักษณะตรงนี้ ฉางคือ ยาวนะคะ เก่งมาก ยาวก็ต้องตรงข้ามกับคำว่า สั้นถูกต้อง นั่นก็คือตวนนะคะ ฉางกับตวน เจียเจีย เจียเจียคือสมาชิกในครอบครัว โถฝ่าแปลว่าผม เจียเจียเตอะโถฝ่าช้าง แปลว่าอะไรคะ ผมของใคร ผมของพี่สาว ยาว อ่า ตัดภาพมาที่ 妹妹的头发短妹妹คือน้องสาว แต่ผมของน้องสาวเป็นยังไงคะ อ่า ผมของ น้องสาว สั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทวนตั้งแต่ ประโยคแรกก่อน อ่ะ เปิดหน้าที่เก้าใหม่อีกหนึ่งครั้ง แล้วอ่านตามนะคะ เอาข้อที่หนึ่งก่อน 西瓜大小梅小 อ่ะ ต่อไป 学生多老师少 อ่ะ หน้าถัดไปค่ะ 裙子长裤子短姐姐的苹果大我的苹果小 โอเค 我的小妹多弟弟的小妹少我的小妹多弟弟的小妹少 โอเค ต่อไปสุดท้าย 姐姐的头发长 อีกครั้งหนึ่งค่ะ 姐姐的头发长妹妹的头发短妹妹的头发短 โอเค เก่งมาก วันนี้ตั้งใจเรียนดีมาก ไม่มีการบ้านนะคะ มีแต่ให้ไปฝึกอ่านนะคะ ทั้งสามหน้านี้ ฝึกอ่านให้ดีๆ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเราจะมาอ่านด้วยกัน โอเคไหมคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนและเป็นเด็กที่น่ารักนะคะ 今天下课再见 บ๊ายบาย。